สวัสดีครับทุกคนครับผมท๊อปจิรายุสนะครับ โอ้ อีก 8 กิโลจะถึง Davos แล้ว แต่รถติดมา ชั่วโมงหนึ่งแล้ว นะครับไม่ขยับเลย นะครับเป็นปีที่ ผู้นำเนี่ยมาเยอะที่สุดเยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะครับ 2,800 คนนะครับในปีนี้แล้วก็ถ้ารวมผู้ติดตามด้วยก็น่าจะเป็นหมื่นคนที่มาที่ Davos นะครับ นี่เขาเนี่ยรถติดยาวมากคนส่วนใหญ่ต้องลงมาสูดอากาศกัน ติดมาชั่วโมงนึงไม่ขยับเดี๋ยวแค่ 8 กิโลจะถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ-10 องศาติด-10 องศานะครับ พวกเรามาถึงกันเมื่อคืนที่ซูริกนะครับ แต่ไม่หนาวเท่ากับที่ Davos นะครับ ก็เลยอยากจะมาโชว์เพื่อนๆหน่อย ดูรถสิครับ ติดยาวมาก
Even the urinal, his face on the urinal.
รถติดอีก 8 กิโล แล้วก็ ปีนี้เนี่ยทาง Bitkub นะครับก็มาเป็นปีที่ 3 แล้ว แล้ว Bitkub เนี่ยได้ เดี๋ยวจะกำลังจะเดินไปที่ Davos ไป register เป็นวันลงสมัครลงทะเบียน เพื่อที่จะได้ใบเข้านะครับ เราจะมี white badge ที่เข้าได้ใน Congress Center เนี่ยได้หนึ่งคน แล้วเราก็จะมี affiliate badge ที่คนที่เกี่ยวข้องกับ Bitkub เนี่ยเราสามารถเชิญมาได้นะสองท่าน ซึ่งปีนี้ก็มีอย่างดรคิดนะครับที่เป็นผู้ถือหุ้นของ Bitkub นะครับแล้วก็เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
CEO ของ CX Venture มาด้วยนะครับ แล้วก็มีพี่ก๊อฟนะครับที่ CEO ของสยามล่าแล้วก็
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นผู้ถือหุ้นคนแรกของ Bitkub เลยนะครับ ที่เชื่อมั่นในกลุ่มเราตอนนี้ยังมีแค่กระดาษแค่ใบเดียวเลยตอนนั้น
โอ้ยครับน้องเก่งครับยังไงก็ต้องสปอร์ตครับผม
นะครับ ก็วันนี้ปีนี้สนุกหน่อยนะมีเพื่อนมาด้วยไม่เหงานะครับ ก็มาเป็นตัวแทนประเทศไทยกันมากขึ้น นะครับ ตอนนี้ปีนี้ก็มี ท่านนายกเศรษฐาเห็นว่ากำลังจะขึ้น flight แล้วนะครับนำขบวนมีปตท มี CP มีไทยเบฟ นะครับแล้วก็มี Bitkub มีประมาณ 8-9 บริษัทเอกชนที่มา แล้วก็มีพี่ๆฝั่งของภาครัฐเท่าไหร่ 40 กว่าคน
40 กว่าคน
นะครับ มีท่านปานปรีเป็นรองท่านรองนายกรัฐมนตรีมาด้วย นะครับ แล้วก็มีอีก
ท่านหนึ่ง
ที่เป็นรัฐมนตรี
สุริยะท่านสุริยะ
ท่านสุริยะนะครับ รัฐมนตรีคมนาคมนะครับ มีผู้นำไทยมาทั้งหมด 3 ท่าน แล้วก็มีคณะผู้ติดตามอีก 40 ท่าน ส่วนใหญ่อยู่ที่ซูริกกันเพราะว่าที่นอนไม่มี นะครับนี่เราก็เพิ่งได้ที่นอนกัน เท่าไหร่ครับ
โอ้
กี่วันล่วงหน้า
โอ้ครับโอ้หลาย7-8 พันเหรียญต่อ
เท่าไหร่ครับ2-3 แสนบาทนะครับ อยู่ได้แค่ 3-4 วันนะครับที่นอนถ้าอยากจะไปนอนดีๆนี่คือหนึ่งดาวนะครับทุกคนถ้าจะนอนดีหน่อยก็ ประมาณ1 ล้านกว่าบาทต้องไปแข่งกับบิลเกตส์บิลเกตส์ก็มาทุกปี นะครับ นี่ไลฟ์ในเพจท๊อปจิรายุสนะครับ
โอ้
อ๋อนี่ไลฟ์เลยเหรอครับ
ไลฟ์เลยฮะไลฟ์เลย
1,300,000 คนจากที่บ้านให้สัมผัสบรรยากาศ นะครับที่ Davos กัน
อ๋อ
นะครับ ซึ่ง นี่ขนาดรถนะครับ ทุกคันเข้าไม่ได้นะครับ จะต้องมีนี่เดี๋ยวโชว์เพื่อนๆทางบ้านหน่อยแบตสีน้ำเงิน นะครับ ซึ่งจะต้องมีเป็นใบอนุญาตเป็น license นะครับถึงจะเข้ามาได้ และแม้แต่คนขับก็ต้องมีเป็นบัตรเหมือนกันนะครับถึงจะเข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาคุยกับมาโชว์พี่คนขับหน่อยดีกว่า
พี่คนขับนี่ ex FBI นะครับลองสัมภาษณ์ด้วย
จริงไหมครับ
จริงจริงจริงเราเล่น เราเล่น
Hey John, this is live from Thailand with 1.3 million followers.
Oh, wow.
<laughs> So
I'm famous now.
yes, so we are so proud to have you as our driver for the trip this week because I heard you're an ex FBI.
Yes, I see the FBI, FBI Miami.
โอ้โห FBI Miami คนขับทั่วไปเข้า Davos ไม่ได้นะครับ And I heard we have to have a card to get in, right?
Yep, a badge. Correct.
A badge. So John, maybe can you show the audience what the badge looks like?
Absolutely.
So you're from the US?
Yes, I am.
อ๋อ so เป็นคนอเมริกันนะครับ
I live in Germany now.
อ๋อ
This is
นี่ครับทุกคน
so I'm sure your badge is not going to say driver.
<laughs> So there are different colors to the badge. The participants are the what we call the white badger, and the staff are the orange, right? Orange badge, and security team is the green badge. So how many years have you been to Davos?
This is my second time in Davos, actually. I went a couple of years ago. So there have been a lot of changes, a lot of
มา พรุ่งนี้
That's probably why we're stuck in traffic.
So เขาบอกเขามาที่ Davos 2 ปีแล้ว And as a ex FBI, he was here at Davos yesterday to look around, to see if there are any issues so that we can everything can go smoothly today.
Except for the traffic.
Except for the traffic. We've been stuck here for now
ก็ต้องตั้งแต่ทำผิดเลยพี่
at least 30 นาทีแล้วเกือบชั่วโมงหนึ่งไม่ขยับเลยก็เลยออกมา
ไม่ไหว
มาเอา fresh air นะครับ So
เผื่อพี่ทำหลงไม่จำ
นี่ครับก็โอ้โห ขนาดคนขับยังต้องเป็น ex FBI นะครับคนทั่วไปเข้ามาไม่ได้นะครับ ก็นี่ครับ-10 องศา พี่ก๊อฟบอกว่าเดี๋ยวนานกว่านี้เนี่ยจะไปสกีละ สกีไปที่ดาวอสแทนอาจจะเร็วกว่านะครับสองท่านนี้ฟิตมากตอนเช้าอยู่ที่ซูริกเนี่ยก่อนมาเนี่ย ไปวิ่ง วิ่งกี่กิโลครับตอนเช้า
ประมาณ15ครับผม 15
15 กิโล 15 กิโลนะครับ ที่ซูริกจะมีถ้าเพื่อนๆว่างเนี่ยแนะนำให้มานะครับก็จะมีแม่น้ำตัดกลางเมืองเลยนะครับ แล้วพี่ๆสองท่านก็ไปวิ่งข้างๆแม่น้ำ15 กิโลฟิตมากนะครับ โอ้โห เป็นซีอีโอที่นะครับวิ่งได้15 กิโลน่าจะนับหัวได้ในประเทศไทย
โอ้คนอื่นวิ่งเป็น
นะครับ มาราธอนมาราธอน
มาราธอน ผมไม่อยากบอก
นี่มี Oura Ring ด้วยโชว์ Oura Ring ให้เพื่อนๆเลย
เออออริงออริงออริงนี่ครับผม
นี่ เป็น
ดูนอน
ยังคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักกันเยอะนะครับผมคือเพิ่งสั่งให้ผู้บริหาร Bitkub ไปทั้งหมด10 ท่านนะครับเดี๋ยวนี้เขามีเป็น corporate package ก็คือวัดระดับการนอนเพื่อที่จะเขาเรียกว่า REM มี REM ที่จะ
Rapid Eye Movement ใช่ไหมฮะ
rapid eye movement ที่จะถ้านอนไม่พอตัดสินใจอาจจะผิดพลาดได้ พอบริษัทเรายิ่งใหญ่เราต้องตัดสินใจให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลยต้องวัด REM ของผู้บริหารทุกคนด้วยอย่างดรกิจก่อนที่จะมาเป็น entrepreneur ก่อนที่จะมาเป็น VC leader เนี่ยเป็นคุณหมอมาก่อนไม่รู้มีใครรู้หรือเปล่านะครับ
ครับ
ซึ่งก็เปลี่ยน field มา แล้วตอนนี้ก็มีmission ใหม่ที่จะ อะไรครับ มีสร้าง impact 1%ของ GDP ของประเทศ
ใช่ครับก็เนี่ยครับสร้างกับท็อปนี่ก็เกินแล้ว
<laughs> ยอดเทรด Bitkub เนี่ยถึงนะถึง
นะฮะถึงไหมฮะนะฮะ
1% GDP ประเทศนะ แต่ยอดเทรดยังไม่ใช่มูลค่าบริษัท ซึ่ง โชคดีมากตรงที่ว่า ตอนนี้ Bitkub เนี่ยได้เป็น Official Partner นะครับของ World Economic Forum ซึ่งถ้าพูดตามตรงแชร์กับเพื่อนทางบ้านคือ บริษัทเรามูลค่า ถึงแม้ว่าตอน peak ใน30,000กว่าล้านเนี่ยก็เล็กไป ถือว่าเล็กมากๆ เป็นสมาชิกไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ ซึ่งการที่จะมาเป็นสมาชิกได้เนี่ยต้องถูกเชิญนะครับ สมัครมาเองไม่ได้นะครับ ทาง World Economic Forum ต้องเชิญ แล้ว Market Cap ก็ต้องใหญ่เหมือนปตทล้านล้านบาท นะครับ แต่ทีนี้ Bitkub เนี่ยโชคดีตรงที่ว่าช่วงนั้นช่วงโควิดพอดี เขามอง หา The New Champion ที่ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยี คนสุดท้ายที่เข้าได้คือแอนโทนีแทน ที่เป็นผู้ก่อตั้ง Grab ได้ข่าวว่าดรกิจก็เพื่อนสนิทป่ะครับ
เป็นเพื่อนกันนะครับก็เนี่ยก็ทักมาบอกว่าเออน่าจะได้มีโอกาสเจอกันที่ Davos ด้วย
เมื่อกี้ตอนรถติดอยู่ก็ message กับ finish
live streaming กันโหด
อ่ะกลับมาแล้วกลับมา
มาแล้วโอเคเพื่อนๆ สัญญาณกลับมาหรือยังครับ ตอนนี้เราอยู่ในหุบเขา ถ้าได้ยินแล้วกดไลค์หน่อยนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมต่อไหมครับ นี่ก็ รู้จักกับแอนโทนีแทนก็คือเป็นผู้ก่อตั้ง Grab นั่นเองที่ทุกคนสั่งอาหารกันทุกวันนั่นแหละนะครับ เป็นเพื่อนที่
ที่ชิงหัวนะครับพี่ก๊อฟด้วยเหมือนกันนะ
ชิงหัว พี่ๆสองท่านก็ไปเรียนคอร์สพิเศษที่ชิงหัว University นะครับเป็นคอร์สที่เข้ายากมาก
ครับ
ชิงหัวนี่คือเหมือนอะไรเหมือนออกซฟอร์ดเหมือนฮาร์วาร์ดของจีน ที่มีแต่ผู้นำนะเป็นคอร์สพิเศษที่มีแต่ผู้นำในอาเซียนที่ ก็ได้รู้จักกับ แอนโทนีที่นั่นพี่ก๊อฟก็เดี๋ยวจะเจอกับ president ของชิงหัวด้วย เขาก็มาที่ Davos เหมือนกัน นะครับนี่ ก็ แล้วก็ พอช่วงโควิดเนี่ยมันไม่มีสตาร์ทอัพที่ทำ tech ที่เด่นขึ้นมาเลยในอาเซียนเขาบอกเฮ้ยอยากจะมี representative เขาก็เลยมองมาที่ Bitkub ตอนนั้น เราก็เด่นมาดีช่วงโควิด เขาก็เลยเชิญมา แต่เชิญมาไม่ได้เป็น สมาชิกถาวร ตอนนั้นเราเรียกว่า Global Innovators Round เสร็จปุ๊บเราก็พยายามมากพอเขาให้โอกาสเนี่ยก็เข้าทุกประชุมเลยครับ บินไปทุกที่ที่เขาจัดงานแล้วก็แม้แต่ประชุมออนไลน์เนี่ยช่วงตี 2ก็เข้า นะครับ เข้าไปให้ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นตลอดเขาก็รู้สึกประทับใจ สุดท้ายก็เลยให้ Bitkub เนี่ยเป็นสมาชิกถาวรนะครับ เราก็เลยมาเป็นปีที่ 3 แล้วนะครับแล้วปีนี้ก็เลยเชิญผู้ถือหุ้นของเรามาด้วย 2 ท่าน นะครับ ก็ไม่มีอะไรทำก็เลยมาไลฟ์
รถติดอยู่ครับรถติดอยู่
รถติดมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
รถติดอยู่ใช่ฮะ
นะครับ ซึ่ง ก็มีทั้งหมด 100 ประชุมนะครับ ทุกคนก็เตรียมพร้อมกันเต็มที่นะครับ เตรียมงาน 6 เดือนล่วงหน้า เพื่อที่จะให้การประชุมที่ Davos เนี่ยมีประสิทธิภาพที่สุด นะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆทางบ้านติดตามนะครับ จะเป็นอาทิตย์ที่อาทิตย์หน้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันจันทร์เป็นต้นไปเนี่ยถึงวันศุกร์เลยนะครับจะเป็น 5 วันที่ มี ความสำคัญมากจะกำหนดทิศทางของโลกว่าโลกเนี่ยกำลังจะเดินไปในทางด้านไหน ก็จะแชร์ insight สำคัญสำคัญให้กับเพื่อนๆทุกคนฟัง นะครับ ที่ ผู้นำจากประเทศไทยที่ฝั่งของภาคเอกชนก็มีทาง CP ก็จะมีคุณสุประชัยกับคุณสุภกิจที่มา แล้วก็ทางฝั่งของไทยเบฟน่าจะเป็นคุณถาปนะที่มาคุณถาปนะในครั้งนี้นะครับ ทาง บางจากคุณชัยวัฒน์ที่มานะครับ แล้วก็พี่โด่งจากปตทก็มาทุกปีนะครับ แล้วก็ปีนี้ SCG นะครับ เป็น
พี่โป้ง
ท่าน
CEO ครับ
พี่โป้ง CEO นะครับ ที่เพิ่งขึ้นมารับตำแหน่งใหม่ใช่ไหมครับพี่โป้งจาก
ใช่
SCG แล้วก็ปีนี้มีสมาชิก SCG เป็นสมาชิกตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมก็จำไม่ผิดแต่ปีนี้เนี่ยมีสมาชิกใหม่ที่เป็นบริษัทไทยที่ qualify เข้ามาก็คือมีทาง KBank แล้วก็ KBank นะครับปีนี้ซึ่งมีพี่กระทิงนะครับ พี่กระทิงของเรา Shark นะครับเคยร่วม Shark Tank Thailand episode ล่าสุดของเขา วันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกของแกเลยนะครับและแกก็เป็น YGL ด้วย YGL เนี่ยย่อมาจาก อะไร Young
อย่าง global leader
Global Leaders ซึ่งในไทยมีน้อยมากนับหัวได้เลยนะพี่กระทิงก็คือหนึ่งในนั้น ซึ่งจริงๆ YGL เนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะมาที่ Davos ได้เหมือนกัน นะครับวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพี่กระทิงเลยก็เดี๋ยวคงจะได้เจอกันที่งานนะครับไม่รู้อาจจะรถติดอยู่ข้างหลังเหมือนกัน นะครับติดมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกคนติดตามนะครับ จะจด insight นะครับให้เต็มที่เลยแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกันแชร์ด้วยนะครับคงเป็นอาทิตย์ที่สำคัญมากๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ประโยชน์กับ insight ที่โลกกำลังจะเดินไปในอนาคตเนี่ยข้างหน้านี้นะครับใน5วันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้อาจจะต้องไปก่อนหนาวมากอาจจะต้องกลับเข้าไปในรถใหม่นะครับขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับ